สองเสน่หาเจอดราม่าหนัก คนดูซัดบทเสื่อม รุมโทรมฆ่ากันรัวๆ แรงไปไหม กลายเป็นประเด็นร้อนๆในโลกออนไลน์เลยล่ะค่ะสำหรับละครสองเสน่หาตอนล่าสุด เนื่องจากฉากต่างๆในตอนนี้ที่หลายคนมองว่าเหมือนตั้งใจทำให้ดูแซ่บแต่ออกมารุนแรงเกินไป ปรับบทให้เสื่อมเกินรับไหว โดยฉากที่ถูกคนดูวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในละครสองเสน่หาตอนนี้มีทั้งฉากความรุนแรง ข่มขืน รุมโทรม ถ่ายคลิปแบล็กเมล บังคับขายตัว ทารุณกรรม กักขัง ทำร้ายร่างกายคนท้อง แถมยังแก้แค้นด้วยการฆ่าคนตายอย่างโหด งานนี้มีคนมองว่าเป็นตอนที่เสื่อมมาก นับเป็นละครเสื่อมแห่งปี นี่ละครข่มขืนเหรอ และคนที่มองว่าละครรุนแรงขนาดนี้ไม่ควรที่จะได้ฉายในเวลาหลังข่าวด้วยซ้ำ การนำเสนอละครออกมาแบบนี้คิดดีแล้วเหรอ โดยกระแสวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าวส่งผลกระทบให้แฮชแท็กของละครสองเสน่หา ep ที่ สิบเจ็ด ติดเทรนด์มาแรงใน ทวิตเตอร์ ส่วนกระทู้ในพันทิปก็มีคนเข้ามาฉะกันรัวๆ ไม่แตกต่างกันเลยทีเดียว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ